ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้ง
ไม่หนัก
อันนี้เป็นถ้วยรางวัลนะครับถ้วยรางวัลเดี๋ยวเราเจอกันวันอาทิตย์นะครับ ก็ถ้วยรางวัลนะครับ
แข้งเลยครับ
ก็รายการ running ก็
แต่ว่ามันจะเข้าเสาแรก
ถ้วยรางวัลก็ FC ที่มาทุกซีซั่นนะครับ
ตรงนั้นแต่ว่า
ก็
โดนเซฟครับโดย
ไม่ได้แปลกตาเลยนะครับ ก็ทุกซีซั่นผมก็จะจัดแบบนี้ตลอดนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกทีมที่ส่งทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับ
เปิดจาก เข้ามาเอา ติดรับไม่
ตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 ตลอดมานะครับก็มีทีมงานก็ผมก็จัดได้ทุก
บอลไม่โดนใครเลยครับออกไป เตะครับ
ซีซั่นนะครับ จัดได้ตลอดนะครับ ถ้าทีมงานยังสนับสนุนผมอยู่นะครับ
แกก็ไปเล่น
ในการจัดฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ ก็ขอขอบคุณ
เปลี่ยนผู้เล่นไป
เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับ
ไทยเลย
ที่สนับสนุนกันตลอดมานะครับ
ในการเปลี่ยน
ก็ขอให้
มาให้ดู
คงไว้แบบนี้ตลอดไปนะครับ ก็
กลับมายังไงบ้าง
รายการ Running นะครับ ก็สโลแกนชัดเจนนะครับ
มีผล
มิตรภาพเหนือชัยชนะนะครับน้ำใจนักกีฬาสำคัญกว่าทุกสิ่งนะครับ
เลย เอกเปลี่ยนยังเล็กกว่าเขาหน่อยครับ
ก็ผมก็
มงขากลับไปอีกทีครับ
ยืนยันนอนยันมาตลอดนะครับ ในสโลแกนนะครับ